ไม่ทำอะไรพอมบิดทุงเลยไม่ท
ไม่ชอบเลยเลยเจ็ดพันไม่ชอบต่ำกว่าหมื่น
ยืนดิครับผม ที่ยังยืนจริงเลย ในอดัมอดัมอดัมนิ่งมาหลายตาแล้วอดัม
ำพี่ พี่เคยดูนี่ว่าโกขับเกมล้มโต๊ะป่ะ
ไหน
อะ
เกมไหนอดัมเล่นเกมไหนอดัมเล่นกูไม่เล่น
โอ้โห
ไอ้เหี้ยตายไปเอาอะไรไปได้ไหมขี้เหนียว
โอ้โห เอ อ
เฮ้ยทำไมปอนมี cutscene วะ
นานๆยืนที
ซอฟเจคิมลี่
นานยืนทีแต่กูก็ไม่ได้ยืนเลยนะเว้ยทำไมมันไม่มี cutscene วะ
โอ้
โอ้โหเหี้ยไฟ
โอ้โหเอ็ดสิบ
ของใครสวยสุดวะเนี่ย
พี่ปอนแม่งสูงสุดเลยสัตว์
เอ็ดสิบก็ต้องยืนอยู่แล้วแต่
เอ็ด
อืม
มึงไม่ได้มากับดวงบอล
สิบไม่สวยสุด
เออ
นั่น
อืม
มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ ใช่เปล่าวะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้แน็กได้ไอ้สัส
มันเข้ามือ
ไอ้แน็กได้แล้ว
สอง สามไม้กูสามสาม
อะไรวะ
โอ้
เออ
แบ่งตังค์กับกู
เหี้ยฝัด
ใครฝัดวะ
ไอ้แน็กฝัดตั้งแต่แรก
พี่ปอนแดก
อ้าว
พี่ปอนฟาด
มีเอ็ดคุ้มเอ็ดคุ้ม
อ๋อ
เอ็ด
โอ้
อ๋อเพราะว่ามันมันใบ
โอ้
โชคดีมีเอ็ดคุ้มกะลาหัวไอ้สัส
ไอ ไอริเวอร์มันได้เป็น
คุ้มเลยครับสิบคูณใหญ่สุด
spade อีกใบหนึ่งไง
เลิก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 ไปละไม่เล่นต่อแล้ว
ไปนอนวันนี้นอนไวหน่อยนะครับผม
จบ
ไอ้เหี้ยถึงก็รีบายเลยกูไอ้สัตว์
ทำไมกูมีพันเจ็ดวะ
ได้จากไอ้นั่นเปล่าฝัดเหมือนกันเนี่ย
ได้จากได้จากใจไง โอ้โหสี่ร้อยเออมันต้องยืนดิสี่ร้อยเลย
ยืนมันโหด
สี่ร้อยเหรอ
มันต้องมีคนไม่ได้รีบายคนหนึ่ง
สี่ร้อยเอาไปให้อยู่
อ่าสี่ร้อยเอาไป
แต่หลักพันไม่ไหวว่ะ
ใจอยู่ทุกคนรักใจขนาดไหนเนี่ย
หลักพันไม่ไหวเหรอ
หลักพันไม่ไหว
เอ้ยทำไมอะไรเพิ่มตังค์เข้ามาจัดไปดิ
ไม่ต้องไปไงเฮ้ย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 
เงียบดูแป๊บ
คำเลิฟ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันสู้ทุกคนเลยว่ะเพราะว่ามันลุ้นสามใบแน่เลย
มึงยืนคนแรกไม่ได้หรอกไอ้
ดีอยู่แล้ว ร้อย
คิดดีๆคุณกรรมแล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้วโอ้โห
เอาไปร้อยหนึ่ง
มันมีคู่เก้าแน่เลยคำเลิฟมันเลสต่อเนี่ย หรือคู่สี่วะ
ปึ๊บ
อืมดีแล้วไม่เล่นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะครับผม
เจอกันครับพี่ๆไว้ค่อยมาเล่นใหม่ด้วยกันนะครับ
นี่คือรู้ชะตากรรม
เอ้า
นั่น
โอ้โห แปดเก้านะแปดเก้าสิบแจ็คนะ
เล่นไปเล่นไปงั้น
เรียบร้อยเฮียซอฟเจแดก เอ้า
พี่แน็กสเตทพี่แน็กมีแหม่มไง
เออยังไง
กูจะเตะตอนไหนเนี่ย
ก็พี่แน็กมีแหม่ม โอ้ยเยี่ยมไพ่กูสาเข้าสองคู่ด้วยไอสัตว์ดูดิเอาไปดูเลย
บอกแล้วไม่มีการรีบายสำหรับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
คู่ไม่พอนะเว้ย
ไม่มีการรีบายสำหรับกู
เฮ้ย ถ้ามีแปดอีกตัวเรากูตองเลย
เหรอ
รอ
ที่แสน
วันนี้ยูจะมาแดกตังซอฟเจคิมลี่ <laughs>
ต้น
เฮ้ย ทำไมนายรีบหมอบเร็วอย่างนั้นเนี่ยไม่ทันได้เห็นไพ่เลยร้อยเดียวเอง
อืม ไม่ work ไม่คุ้มเล่น
โอ้โห
เดี๋ยวจะออกมาสามใบสุดท้ายเดี๋ยวคอยดูกูสาธุ
นายไปถึงหนึ่งในสามยักษ์ใหญ่เลยมีอะไรว่าไม่คุ้มอีกเหรอ
อือหือ
ทำกับกูได้
แบบนี้ไอ้ยะแน่หยิบเงินอย่างมั่นใจเอาเปลี่ยนไพ่ ท็อปเจคิมลี่ไปแล้วเรียบร้อย
ดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
สวย สวยก็เฮียแล้วไอ้สัตว์
ก็ใช่ไง สเปซสปาชิบหาย
เฮ้ยเลสแล้วคุณไม่เลสต่อ
น้อยเดียวก็น่าลุ้นอยู่
ขวยเอ้ย เออนั่นแหละแปดโผล่มาเฉยเลยไอ้
เหี้ยอะไรวะ
พ่อมึงตาย
เหี้ย
<chuckles>
วัดแต้มแล้วไอ้สัตว์ เอาไปแดกเลยกูบอก
<laughs>
ไอ้เหี้ย <chuckles>
เลยใครได้ก็เอาไปเลย
วัดไทยการ์ดไปเฮียไป <laughs>
ไอ้เหี้ยกุมกะลาหัวเลย
อะไรวะ
แหม่มไอ้เหี้ยแหม่มเอาไปแดก
สัส <chuckles>
นิดนึงนิดนึง
<laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยอาจารย์แดงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ๊ย <chuckles>
ไม่เข้าไม่เห็นได้ยินเสียงคำเลิศเลยคำเลิศ
เออนั่นเลื่อน
คำเลิฟ
ไอ้นั่น ไอ้นั่นเลื่อนเก้าอี้แล้ว
ทำเริ่มไม่ขึ้นเสียงไม่มาครับ เสียบไมค์หรือเปล่าน่ะ
อืมไอ้เหี้ยมิ้วมาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล test test ได้ยินไหม
เฮ้ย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 
<laughs>
เสียงหล่อมาเสียงหล่อมาแล้ว
ทำอะไรอยู่วะคำเลิฟ
ข้าหมูป่าก่อน
<chuckles>
อย่าไปถามเขาเขาเขินนะ
เสียงมึงเหมือนไข่วะเหี้ยคำเลิฟไอ้สัตว์
อยู่ในทุกวันเดิม
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ ย
อื้อฮือ
เฮ้ ย
ฟาก
นี่ ไอ้เหี้ย
มายิ้มเลยสัตว์ยิ้มเลยนะ
ๆหน้ามืดหน้ามืดแล้วกูหน้ามืดแล้ว
<laughs> ได้
<laughs> หน้ามืดเลยยังไม่เล่นกับแม่มึงสัตว์
เหี้ยเจอคนมีไอ้สัส <chuckles>
ได้ได้เออ
เออหน้ามืดแล้วกูหน้ามืดแล้ว
ไปเลย
เออ
เออ เออดีไปเล่นกับแม่งไอ้สัตว์มันมี
เฮ้ยพี่ไม่เชื่อตรงไหนพี่ไม่เชื่อตรงไหนพี่จะเห็นใบสุดท้าย
มันมีมันมี
เธอตกล
ไม่มีก็ไม่หวั่นไม่มั่นใจหรอก
ง ใจ
นั่นไงกูไม่น่า <laughs>
อ่ะ
เฮ้ยมาอีกสามร้อยว่ะโอ้
มันมีว่ะเฮียดำ
มันก็มีทั้งคู่แหละสัตว์
พอละสามร้อยพอผมกินแค่นี้พอพี่
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลยสัตว์เอ
เอาแล้ว
เออ
้ย
ไอ้นี่ตบแม่งเลยดิ
ไอ้เหี้ยคู่ไอ้สัตว์
โคตรไก่เลยสัตว์
หน้ามืดไอ้สัตว์
คนมันมั่นใจกว่านี้มันลงหลักพันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
มัน มันมีเนี่ยมันลงหลักพันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน three of a kind เลยนะเว้ย
ตกทิ้งสามร้อยแปดร้อย
มันเป็นเกมจับไตคนนะเว้ยไอ้เหี้ยเกมเนี้ยบอกเลยมันไม่ใช่เกมไพ่ธรรมดา
ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วผมหน้ามืดไปแล้ว
เหมือนไอ้เหี้ยนั่นเขามีแล้วจากร้อยหนึ่งมึงยืนเป็นแปดพันอ่ะ
ก็กูอยากให้เขาร่วมสนุกกัน
โอ้โหใครจะร่วมสนุกกับมึงไอ้สัตว์
เหี้ยไม่มีใครเข้าสู้หรอก
ชอบ ชอบเวลาไอ้เหี้ยที่แม่งมีพิรุธแล้วแม่งชอบยืนอะ
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ๆ
ใครจะเล่นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนึกจะยืนก็ยืนเลย
อืมเอาอีกแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเรียกมีพิรุธไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำตัวอย่างให้ดูเนี่ย มีพิรุธเนี่ยเนี่ยมีพิรุธ
<laughs> ว่าไง ว่ายังไง <laughs> ว่ายังไงอะดำเรวิน
ไม่งั้นเสียพันหนึ่งฟรีนะบอก
ว่ายังไง
เหี้ยแล้วอะ
ให้
ว่ายังไงอะดำเรวินเฮ้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยซอฟ
คำเลิฟ
อะไร
ไอ้เหี้ยซ้อมเจ
<laughs> อะไร อะไรอะดำเออ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงแบมาดิสัตว์
เออ
โอ้โอ้
โอ้โหเห็นไหมมันเป็นสูตรเนี่ยมันเป็นสูตร
บอกที่
โอ้โฮ
เปิดมาดำ
เหี้ยมึง
เคมานี่
มึงเอาอะไรมามั่นใจกันวะน่ะ
เฮ้ย
ไหนวะเหี้ยไอ้ไอ้สัตว์
โอ้ยคำเริ่มกุมขมับแล้วยังไงครับ
หายใจได้แล้วล่ะมั้ง ใช่ไหม
นั่น ไข่แม่งเริ่มมาจานแดงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแค่คิงเนี่ยนะ
มันก็เริ่มจากคำว่ามีพิรุธไง
โคตรดวงอะพี่รอบเนี้ยผมอะ
ไอ้เหี้ยเอาเงินมา
ดวงเหี้ย
โอ
ทิ้งแล้ว
อะไรอะ
้
น่ะ
ยดวงมากเลยถ้าจะดวง
ถือคิงพ่อมึงดวง ไอ้สัตว์
มันอาจจะไม่ออกก็ได้
ถ้าดวงมันต้อง
เออมันดวงมันอยู่ที่การแจก
คิงอะ
ไม่ดวงไม่ดวงไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าไม่ดวงตาเนี้ย
มันเป็นแค่คิงด้วย
ซอฟเจ ไอ้เหี้ยซอฟเจกูรีบายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมายืนกับเขาทำไมวะนะกูไอ้สัตว์
ไอ้ เหี้ยเขาก็มีแจ็คไงเขาก็คิดว่าเขามั่นใจไง
เหมือนเอามันอะตามไปกันนะ
มันก็สูงอยู่นะแจ็กอะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยสติแตกเหรอวะ
ครับใจเย็นพี่
สติแตกเหรอวะคนมีพิรุธ
เออ
อะไรไงอดัม
ไม่เอาเลยอะเราไม่เอา
อดัม
ไม่เอา
โอ้ หมอน
เหี้ยดำจอกว่ะ
รอบนี้ไม่เอารอบนี้ไม่เอาไพ่ไพ่เหี้ย
อะไรวะ
ไพ่ไม่น่าลุ้นไพ่ไม่น่าลุ้น
อืมไพ่ตับ
<laughs> เหี้ยกลายเป็นวงป๊อกเด้งไปแล้ว <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย ก็อาจจะเมื่อยก็ได้อาจจะเหยียดแข้งเหยียดขาอย่างงี้เปล่า
ลุกเองเดี๋ยวเป็นออฟฟิศซินโดรม แหมสองหมื่นนิ่งเลยนะสองหมื่นแล้วนิ่งเลยนะนี่นี่นี่
<chuckles> นี่เริ่มกด เริ่มกด
มึงจะเพิ่มทีละห้าร้อยทำไมวะฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เพิ่มที
<laughs>
ไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้
ละห้าร้อย
อะไรวะล่ะ
มันไม่มีคนเล่น
ไอ้เหี้ยจะเอาเงินกูคืนให้ได้เลย
หาด้วยสักหนึ่งตา
เฮ้ย
นี่กดไปเจ็ดพัน
ดีดีดีชอบชอบ
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
เออ เรามาพนันกันอย่างบ้าคลั่งกันเถอะ
บางทีเรามันก็ต้องยืนขึ้นโดยไม่
เดี๋ยวกูแจกให้อย่าง
เหี้ยแล้ว
มีใคร
สวยงาม
นั่น
<laughs>
ไอ้กดต่อดิปอนมึงมีเจ็ด
พอ
เอ
อ่ะ
โอ้ย
อ
เฮียมึงมีเจ็ดมึงก็กดต่อดิวะ
ตัด
เออ
เออ ทำไมมันคัดซีนที่ปอนไว้สักไม่เข้าใจ
ต้องมีการพังพินาศกันไปข้างนึงอ่ะ
เล่นในสุดแล้วก็หยุดที่ลืมว่ามีตังค์เท่าไหร่ไอ้เหี้ยแล้วก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวดูนะ
เออต้องมีเจ็ด เด้อ
โอ้ยเหี้ยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หกเจ็ดแปด
เอ้ยห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดยังไง
ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งโอ้
ห่วย
โอ้โถ
นี่กอบให้แม่งอีกแก
น่าเล่นน่าเล่น ดวงดวงดวง
ดวงพ่อไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงออินตอนมึงเห็นเจ็ดแล้วอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ใจใจ ใจรู้จัก Star Wars ภาคห้าป่ะ
ทำไมอ่ะ Empire Strikes Back เหรอ
รอดูเลย
ไอ้แบงค์เหี้ยอะไรใครจะเอาแม่งลงไอ้สัตว์
ที่นี่แหละ
ไม่มีแล้ว
โอ้โห
ยืนทุกตากูไม่เล่นนะ
เอออยู่ทุกตาออกกันนะ
เล่นดีๆนะ เออเล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้ว
แต่เย็นอย่าวู่วามพี่
ไม่ได้วู่วามบางทีมันเล่นตามแผนมันก็น่าเบื่อมันต้องยืนบ้างเลือดสูบฉีด
สูบฉีดเลย
เข้าใจ
หน้าสั่นเลยกู
<laughs> รีบายปะเนี่ย
มีมีเอ็ดกับห้าไม่รู้ตามเข้ามาทำไม
มีเอดไงมีเอดก็เข้าใจ
เออเอ็ดไพ่
เออมีเอก
ได้อยู่
สูง
ก็น่าเล่น
มันก็น่าเล่นแหละแต่พอเจ็ดมันออกสองตัวก็ไม่ค่อยน่าเท่าไหร่
ก็เขา <laughs> ก็เขาออินตอนเน็ตเจ็ด
เขาออกอินตอนเจ็ดเจ็ดมึงก็ต้องไม่เอาแล้วบอล
รู้สึกว่ามันมาครึ่งตัวแล้วไงมันก็แบบไม่รู้ว่ามันต้องใส่เกียร์แล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีเหี้ยไปดีกว่า
เอ๊ะมีเงินแล้วกดได้มีเงินแล้วกดใหญ่เงินกูทั้งนั้นเนี่ย
เรียบร้อยจบ สี่หมื่นเจ็ดไม่ได้แล้วว่ะ เล่นไม่ได้แล้ว
ได้ ได้ วันนี้พี่ทำมาแล้วนะเว้ยจากสี่หมื่นเจ็ดเนี่ย
เพิ่มขึ้น
ลงไปเหลือสี่ร้อย
เรียบร้อย
เต็มเต็ม
สิบแจ็คแหม่มคิงเอทไอสัตว์
อืม
นั่น
เรียงแหละ ต้องเรียงสักคนแหละ
เอ้ ย
พอแล้วทุกคนมีแหม่มหมดอะตอนนี้
เยี่ยม อืม
นั่นแหละ มีแหม่ม
มากับดวงนะ
มีแหม่มยิงเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยกูลงผิดชิบหายแล้ว
แหม
เอ๊ะพวก
พันเดียวไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยไม่
ลงผิด
หรอกพันเดียวอ่ะ
พวกลงผิดอะตลอด
ตอแหลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลงผิดจริงไม่มีแมม
พันเดียวไม่เป็นไรหรอก ดูโถ่
ตอแหล
เอ้ย
กระโดด
อ้าว
คู่เอทได้กินเนี่ยคู่เอทไพ่สูงกว่า
โอ้เหี้ยเอ้ยไพ่กูสาเลียงเหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ถือคิงทั้งคู่เลยนะไอ้สัตว์เอ็ดแดก
ไม่มีแหม่มไง อืมไม่มีแหม่ม
กุมกะลา กุมกะลาหัว